สวัสดีครับ วันนี้เรามาลอง LoRa Multiple กันนะครับ ก็คือใช้ LoRa Model 2 ตัวเนาะเพื่อผสมสไตล์กันนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะครับเปิดขึ้นมาแล้วก็ไปที่ Browse Template Basic นะครับ แล้วก็มาที่ LoRa Multiple ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเลยนะครับ พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะให้ดาวน์โหลดโมเดลอีกตัวเนาะ ถ้าใครเคยทำ LoRa ตัวที่เป็น Blind Box ตัวนี้ไปแล้วนะครับ จะมีโมเดลอีกตัวหนึ่งให้ดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เราจะยังเห็นว่ามันไม่ขึ้นมานะครับ ยังไม่มีโมเดลให้เราเลือกครับ ยังไม่มีโมเดลอีกตัวให้เราเลือก ทีนี้นะครับ วิธีที่เราโหลดโมเดลกลางทางแล้วมันไม่เจอโมเดลนะครับ ก็ให้ไปกดที่ Manager ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Restart นะครับ Restart ปุ๊บ Comfy เขาจะ Restart ตัวเอง เขาก็จะเช็คโฟลเดอร์ทั้งหมดใหม่นะครับ ซึ่งก็จะทำให้เขาอะเจอโมเดลที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ ถ้าใครมีปัญหาในการที่แบบดาวน์โหลดนู่นนี่มานั่นมาแล้วนะครับ แล้วมันไม่สามารถเห็นหรือว่าไม่สามารถ Active ได้เลย ก็ให้ Restart Comfy 1 ทีครับ จะปิดเปิดใหม่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเรา นี่เขาก็จะพยายามโหลดทุกอย่างใหม่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ทีนี้เราก็จะเลือกได้แล้ว โมเดลมันจะชื่อตัวนี้นะครับ แล้วก็เราใช้ prompt นี้เลยนะครับ prompt ตัวอย่างของเขาเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองรันดูนะครับ เขาก็จะเริ่มจากโมเดลหลัก DreamShaper 8 นะครับ แล้วก็วิ่งผ่าน LoRa มาผสมกับ prompt นะครับ แล้วก็มาสร้างเป็นภาพ คือในการทำงานของ Stable Diffusion นะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงของการสร้าง prompt หรือว่า requester เอ้ย request นะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาทำการ generate ในช่วงของ Create Sample ตรงนี้ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นรูปประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราลอง มันจะไม่เป็น blind แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดู prompt จาก Stable Diffusion บ้างนะครับ เอาเป็นอันนี้นะครับ ดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ prompt จะค่อนข้างขัดแย้งกับตัว LoRa พอสมควรนะครับ จำไม่ผิดตัวโมเดลตัวนี้นะครับ LoRa ตัวนี้จะเป็นสไตล์ของแบบน้องจีนนะครับ เป็นการแต่งตัวแบบจีนโบราณอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็เนี่ยแหละครับ เขาจะถูก control โดยตัว LoRa เนาะ ผู้ชายก็กลายเป็นน้องผู้หญิงไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ชุดก็เป็นชุดจีนด้วย จากที่เราเห็นว่าเป็นผู้ชาย 2 คนยืนคู่กันเมื่อกี้นะครับ อะ เดี๋ยวเราลองดูอันอื่น เอ๊ย ผู้ชายกับผู้หญิง <laughs> ยืนคู่กันนะครับ ก็กลายเป็นหญิงสาว 2 คน เดี๋ยวเราลองอันนี้นะครับ คือ LoRa เนี่ยค่อนข้างจะ control ตัวภาพที่จะออกมาได้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เราจะเห็นว่ามัน contrast กันมากเลย แต่สุดท้ายก็จะโดน LoRa คุมนะครับ นะครับ แต่เขาก็ยังมีทรงเป็นน้องแบบอย่างเงี้ยครับ หุ่นประมาณนี้เนาะ <laughs> ก็น่ารักดีนะครับ หรือเราจะลองเปลี่ยนเป็น 2 ตัวนะครับ ไม่เอาน้องจีนแล้วนะครับ ดูว่าเขาจะออกมาเป็นยังไง ครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับ ก็จะออกมาเป็นน้องบราย เป็นการ์ตูนการ์ตูนนะครับ น่ารักดีนะครับ ทีนี้คราวที่แล้วตอนที่สอน LoRa นะครับ ก็ลืมแนะนำเว็บไซต์ไปครับ เราจะเห็นว่ามันมีโมเดล LoRa พวกเนี้ยนะครับ ให้เราเล่นมากมายเลยนะครับ ถ้าเราลองเข้าไปที่นะครับ Civitai AI ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็กดไปที่โมเดลนะครับ แล้วก็ลองคลิกพวก character หรือสไตล์อะไรพวกนี้ครับ พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็น LoRa หมดเลยนะครับ เนี่ยมีหลากหลายเลยนะครับ สมมุติว่าผมเลือกเป็นน้องคนนี้นะครับ นี่ โอ้ ตัวนี้จะเป็นโมเดลหลักนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลองหาตัวที่น่าจะเป็น LoRa นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสไตล์ดูปึ๊บ ลองเป็นอันนี้นะครับ ได้ไหมเป็น LoRa นะครับแล้วดาวน์โหลดปึ๊บดาวน์โหลดแล้วก็เราก็ Copy นะครับตัวโมเดล ไปใส่ในโฟลเดอร์โมเดลของเรานะครับ ผมทำไว้ตรงนี้ มันจะมี LoRa อยู่นะครับ นี่ ผมก็มาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมลองกดดูไม่เจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง restart ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นโมเดลเดี่ยวดูนะครับ เป็น LoRa โมผิด เป็น LoRa โมเดลเดี่ยวนะครับ แล้วก็ลองเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้โมเดล ใช้ prompt อันนี้นะครับ ลอง gen ดูอีกรอบนะครับ พอเราเปลี่ยน LoRa แล้วนะครับ เรามาดูผลนะครับ ครับ ก็ออกมาประมาณนี้นะครับ <laughs> Dreamshaper 8 เนี่ยนะครับ เขาจะค่อนข้างสไตล์ของเขาเนี่ย จะค่อนข้างคล้ายๆพวก Realistic Ultra Realistic นะครับ ภาพเขาจะออกคล้ายๆ Render นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ ใช้ได้ไหม ดูเซ็กซี่ไปเลยนะครับ เพราะว่าพอเจอตัว LoRa ที่เป็น Armature เข้าไปนะครับ กลายเป็นแบบ <laughs> นะครับ ลองไปเล่นดูนะครับ มีให้โหลดเยอะแยะเลยนะครับ ในตัว Civitai AI นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองไปดาวน์โหลดมาเล่นดูนะครับ มันมีเยอะมากเลย อยากได้สไตล์ไหนก็ลอง test ดูนะครับ จะสนุกกับ LoRa มากนะครับ ส่วนการที่จะ training LoRa นะครับ มันยังต้องใช้ประสบการณ์อะไรพอสมควรนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ การใช้ LoRa แบบ Multiple แล้วก็การไปดาวน์โหลดโมเดล LoRa อื่นๆมาลองใช้งานนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ